ต่อจาก น้องตานะคะแล้วก็มาเอาข้าวเนาะนะคะ <laughs> ที่เราซื้อไว้คุณแม่นะไปสีกันเลย
ฮะ ยังอยู่
อย่าง
เอาไว้ให้แล้ว
เอาไว้ให้แล้วจ้า อีกซองหนึ่งนะจ๊ะ
ตอนนี้ตั้งไปน้ำกัน
อ๋อ จัดไปวีดีชาแนล สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะเอาข้าวเนาะนะคะที่ซื้อไว้นะคะเป็นข้าวเปลือกนะคะไปที่โรงสี จังได้ปีใหม่แล้วเพิ่นบ่สีข้าวบ่ได้กินข้าวเด้
มา
อุ้ยไปกันเลยค่ะ ไปแล้วไป วันนี้คลิปนี้นะคะเราจะพาไปชมโรงสีข้าวด้วยเนาะ <laughs> โอ้ยเจ๋วเจ๋ว ด้านหน้าเอาแอลก็จะเป็นข้าวนะคะ2 กระสอบ เนี่ย <laughs> เลย โอ้หนักมากนะคะตอนนี้นะคะ2 กระสอบนี่ไม่ธรรมดาเลย <laughs> ดูท่าขับเนี่ย ไป ภารกิจเช้าๆของเรานะคะวันนี้ หลายอย่างเลยทีเดียว นี่ตอนนี้ก็มาถึงนะคะซอยนะคะที่เราจะเลี้ยวลงเนาะนะคะก็เลี้ยวลงตรงนี้เลยนะคะ เลยอ่ะ ไปลงไหนเนี่ย ฮะ
ก็ลงตัว
เอาไปด้านนี้บ่ เขาเรียกว่าเลี้ยวซ้ายลงหันเนาะ งง
เออนะจำได้นะ เทวดาสมมาตอนไหน
อ่ะอย่าติงอย่าติงมันข้าวจะหลุดเลย อ๋อ อ๋อ ตกนี่เนี่ย เรียบร้อยนะคะพอดีเนาะนะคะมาถึงโรงสีข้าวก็ร่วงพอดี อ่ะยกไปดีๆ อ๋อนะคะนี่ก็เนาะ เลย เป็นโรงสีข้าวประจำหมู่บ้านนะคะ บ้านกกตูมเนาะ เราต้องรีบสีนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว พอถึง ปีใหม่แล้วเพื่อนไม่สีข้าวเราจะไม่มีข้าวกินนะคะ เรียบร้อย ค่ะ
ไป
ไป กลับกันเลยทีนี้
แล้ว
ภารกิจเรา เช้าๆนี้นะคะ
เติมน้ำมันด้วย
กลับรถ ก่อนที่จะกลับบ้านนะคะ เราก็ต้อง มาแวะ เติมน้ำมันก่อนเนาะนะคะ ที่ปั๊มนะคะ ปั๊มบ้านกกตูมนะคะ บรรยากาศวันนี้นะคะ เริ่มอุ่นแล้วค่ะนะคะ เช้าๆนี้หนาวมากเลยนะคะ FC เราก็เข้าไปใกล้ๆร้านไม่ได้เนาะ พอดีนะคะ จุดที่แบบว่ามันเป็นปั๊มน้ำมันนะคะ เราต้องถ่ายไกลนะคะ นี่ก็ เป็นบรรยากาศโดยรอบ ทางนู้น ทางกลับบ้านเรานะคะ ปั๊มน้ำมันปั๊มนี้นะคะ ก็จะห่างจากบ้านเราประมาณ500 เมตร เป็นปั๊ม ไม่ใช่ปั๊มหยอดเหรียญเนาะเป็นปั๊ม เติมได้ทุกแบบ ทั้งรถน้ำมันเบนซินแล้วก็ดีเซลนะคะ ออกมาแล้ว เสร็จภารกิจไปหลายอย่างเลยค่ะเช้านี้ ออกเลย
นะน้ำมันก็พร้อมแล้ว
<laughs> พร้อมไปไหนวะ
นะ
<laughs> พร้อมสำหรับการเดินทาง
รถบ่มีน้ำมัน
เนี่ย
อันที่เฮานัดกันอย่าว่าจังสีจังสันอายขอโทษหลายๆรถบ่มีน้ำมัน อายหาเงินบ่ทันคันสิคอยแม่ก็ย้านแต่เราหาย เฮ้
ว่า
บ่แม่นอ้ายบ่ฮักน้องลาคนงามเข้าใจอ้ายนำแต่มันไปบ่ได้
นี่ก็จะเป็นค่ะบรรยากาศเช้าๆนะคะ ชาวบ้านนะคะ
แม่ให้เจ้าได้ไป
ก็ ลูกหลานนะคะ กลับมาจากต่างจังหวัดเยอะเลยค่ะนะคะ
โรงเรียน จากอ้ายเขียนก็ยังบ่พอใส่
บรรยากาศที่บ้านกกตูมก็คึกคืนนะคะ
โทรศัพท์ก็ยังให้หมู่แจ้ Wi-Fi ให้เข้าใจแน่เด้อน้องลา วันเสาร์นี้ขอเลื่อนไปก่อน อย่าเฝ้า
เรียบร้อย
เข้าใจคนมา
ถึงบ้านเราแล้ว
เฮ้ยรถบ่มีน้ำมัน กัน
เฮ้ย เสียงมาเลย <laughs> พอแล้วพอแล้ว มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ เหลือแต่ กินข้าวเนาะ เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันเลยนะคะ แล้วก็ค่อยไปทำภารกิจต่อนะคะ วันนี้ว่าจะไปทำอะไรกันนะคะ
ตามชมคลิปหน้าเลยครับ
ค่ะนะคะ ต้นไม้ อุ้ยออก งอกเงยออกมาหลายต้นแล้วตอนนี้
งอกเงยวะ
งอกเงยนะคะ งอกเงย เอ๊ะทำไมต้นนี้มีหลายสีสันจัง
จัก
เนาะ นะคะสงสัยเป็นลูกผสม <laughs> เห็นไหมตรงนี้นะคะ มีใบด่างกับใบเขียวด้วยเหมือนลูกผสมเลย
บ่มันยังบ่ทันได้ออกดัง
อ๋อ ยังไม่ออกด่างเนาะนะคะ ตัวนี้ก็สวย เลี้ยงไว้ดูเล่นนะคะ เลี้ยงไว้ชมเชยเนาะ มีความสุข
เลี้ยงไว้ให้คนอยากได้นำ อันนี้หัวมันยังบ่ทันออกอ๋อออกแล้ว
กำลังออกแล้วตรงนี้นะคะ
นี่
ออกเยอะเลย
ทั้งตุปุติปีดไปเลยนะ
ทำตูดปูดติดปีด จบ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบพระคุณค่ะ